ชีวิตที่มีทุกข์ โดยเฒ่าเผาถ่าน ชีวิตที่มีทุกข์ การมีชีวิตอยู่กับความไม่เที่ยง การมีชีวิตอยู่กับความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ความไม่เที่ยงความเปลี่ยนแปลงเป็นไปตามธรรมชาติของโลก และจักรวาล ทุกข์เกิดขึ้นเมื่อเอาความคิดเอาอารมณ์ไปยึดมั่น ถือมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยงนั้นทุกข์เกิดขึ้นเมื่อเอาความคิดเอาอารมณ์ไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานั้น ทุกข์เกิดขึ้น เพราะยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งนั้นมันเที่ยงทุกข์เกิดขึ้น เพราะยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งนั้นมันไม่เปลี่ยนแปลง อะไรล่ะที่ทำหน้าที่ยึดมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยงนั้น อะไรล่ะที่ทำหน้าที่ยึดมั่นในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนั้น สิ่งที่ทำหน้าที่ยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งนั้นมันเที่ยง นั่นแหละตัวต้นเหตุแห่งทุกสิ่งที่ทำหน้าที่ยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งนั้นมันเปลี่ยนแปลง นั่นแหละคือต้นเหตุแห่งทุกข์ เพราะมีสิ่งที่ทำหน้าที่ยึดมั่น ถือมั่นจึงเกิดทุกข์ เมื่อสิ่งที่ทำหน้าที่ยึดมั่น ถือมั่นเริ่มรู้เริ่มเข้าใจในความไม่เที่ยงในความเปลี่ยนแปลง และค่อยๆจางคลายจากความยึดมั่น ถือมั่นนั้นทุกข์จะค่อยๆจางคลายไป เมื่อสิ่งที่ทำหน้าที่ยึดมั่นถือมั่นเริ่มรู้เริ่มเข้าใจ ในความไม่เที่ยงในความเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นสงสัย และยอมรับความไม่เที่ยงนั้น ยอมรับความเปลี่ยนแปลงนั้นด้วยความรู้ ความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง ไม่เหลือความสงสัยความคาใจใดๆในความไม่เที่ยง ในความเปลี่ยนแปลงนั้นทุกดับสิ้นไป โดยสิ้นเชิงชีวิตจะดำเนินไปกับความไม่เที่ยง กับความเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นปกติ เป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติ ไม่ยึดติดอยู่กับความไม่เที่ยง ไม่ยึดติดกับความเปลี่ยนแปลงนั้นไปจนวันสิ้นลมหายใจ อย่างไม่มีทุกข์ และไม่มีสุขอีกต่อไป ชีวิตดำรงอยู่ได้ด้วยเครื่องเลี้ยงชีพ เพื่อกินเมื่อหิว เพื่อใช้เมื่อต้องห่อหุ้มร่างกาย เพื่ออยู่อาศัยเมื่อพักผ่อนหลับนอน เพื่อรักษาเมื่อป่วยไข้สร้างแปลงเครื่องเลี้ยงชีพ เพื่อกินเมื่อหิว เพื่อใช้เมื่อต้องห่อหุ้มร่างกาย เพื่ออยู่อาศัยเมื่อพักผ่อนหลับนอน เพื่อรักษาเมื่อป่วยไข้ ตามเหตุอันสมควรโดยไม่ยึดมั่นในสิ่งนั้น สวัสดีวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด